โอเค มา มายายสอนให้ นี่ล้อนี่ลงเด้อ นี่ล้อนี่เด้อ นี่ลงลากไปอย่างนี้เด้อ ไปอยู่ทางนี้ เออ ลาก ลาก เออ เออ โอเค โอเค พี่พลอยเก่งจังเลย พี่พลอยลากได้แล้ว โอเค เอาลากมาลูก ลากมา เขาแล้วบ่ ทอดไข่แน่น ทอดไข่ป้อนเขาแน่ ฮะ เอา ลืมเอามาติบัดนี้ ลืมเอาหวดกับหม้อนึ่งมาติบัดนี้ หวดกับหม้อนึ่งบ่มาบัดนี้พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวตาก่อน ปลุกตาไป เอามาตั้งไว้ข้างบนลูก เอาข้างบน เอามาไว้ เอามากับยาย เอามาไว้กับยาย มา โอเค ขอบคุณค่ะ ไปลากไปเลยค่ะ หืม เป็นไร อึเหรอ โอ้ หนึ่งไปกรุงเทพฯ บัดนี้ก็บ่เอามา แต่บัดนี้เขาก็แต่ซื้อใหม่ <laughs> มีหลายบ้านก็ต้องมีสามบ้าน สี่บ้านก็ต้องมีสี่หวด <laughs> อ่ะ ลาก ลากคนละอันเลยลูกเด้อ อ่ะ เออ ให้น้อง ให้น้อง เออ เออ ให้น้อง โอเค เอานี่ นี่ <laughs> เสียงเรา หายออกครับ โอเค พี่เพชรเก่งจังเลย เออ กลับมา เขาบอกให้กลับมา มา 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 เออ กลับมา <laughs> ไป ไป เออ เขาบอกให้กลับเลย โอ้ย โอ้ย เก่ง เก่ง เก่งจังเลย โอ้ มีการเก็บกระเป๋าไว้ โอ้ เก่งจังเลย ตบมือให้ด้วย เออ ตบมือให้ตัวเองค่ะ โอเค โอ้ย โอ้ย เอา อย่าดุหนูนะลุงวิทย์ ลุงวิทย์ห้ามดุหนูนะ เออ
จุ๊บเลย จุ๊บเลยก่อน เอาคนนี้ล่ะ ยังไม่จุ๊บ คนนี้ยังไม่จุ๊บเลย
เอา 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 ปาก เอา เอา เอา
ผ้าซักผ้าไหม
แม่งหยัง ฮะ แมงหยังอะลูก แมงมุม หรือว่าแมงอะไร ดูก่อน ดูก่อน เฮ้ย โอ้ย น้องเพชร ว่ามีย่านพี่น้องเอ้ย ขึ้นไป ขึ้นไป แมง แมงขึ้นไป นี่ แมงขึ้นไป เออ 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 โอ้ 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 น้องเพชร โอ้โห เป็นไหนมึงเจ้าวะ เป็นไหน มือสังหารข่อย นี่ ผู้หนึ่ง พี่พลอยไม่กล้า แต่น้องเพชรเรียบร้อยนะคะ ฟาดทีเดียวเปี้ยเลย ไหม กลัวไหม อย่าไปแกะ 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 เดี๋ยวตาตี แกะ อย่าแกะนะ อย่าแกะ อย่าแกะนะ ชาวกรุงเทพ ชาวกรุงเทพฉวยเลย มาคราวนี้ฉวยเลยค่ะ ได้กระเป๋าเดินทางด้วย